หัวหน้ามาถาม prompt คืออะไรไอ้หนู prompt ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่มันดันมาดังมากๆในยุคนี้ครับแต่ก่อนใครพิมพ์ทันเนี่ยพิมพ์ผิดหนึ่งตัวเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่รู้เรื่องไม่รู้เรื่อง error error แต่เดี๋ยวนี้คือพิมพ์ผิดนิดนึงผมเข้าใจมันเก่งมากเนาะการใช้คำถามที่ดี หรือการใช้คำสั่งที่ดีเนี่ยมันจะได้คำตอบที่ดีครับ วันนี้เรา prompt หรือเราใช้คำสั่งที่ดีกับ AI แล้วหรือยังแต่ทีนี้มันก็ต้องรู้โครงสร้างว่าเฮ้ยได้ทำยังไงให้มัน prompt ออกมาดี 5 ส่วนด้วยกันครับคือ context task objective additional และ exclude สังเกตเป็นภาษาอังกฤษตอนนั้น AI ไม่ใช่ว่าเข้าใจภาษาไทยเลยครับดังนั้นก็ต้องมี prompt ที่มันเป็นรูปแบบ prompt อาจจะเป็นจุดเชื่อมโยงที่เป็นภาษาหนึ่งที่เหมือนภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาอะไรที่เข้ามาคอยเชื่อมโยง ทุกครั้งไม่ว่าจะใช้ ChatGPT Gemini หรือ Claude หรือ AI ตัวไหนก็ตามจะต้องคิดทำนองนี้ซึ่งในส่วนของ context เนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลเนี่ยมีจำนวนตัวเลขขนาดจุดเฉพาะเจาะจง ซึ่ง context จะเป็นส่วนของเรื่องเล่าหรือ story Task ครับช่วยสร้างช่วยทำช่วย gen ช่วยวิเคราะห์แต่เมื่อไหร่เป็นงาน routine ผมจะแนะนำว่าเขาต้องเขียน prompt ไปทำงานแบบเดียวกันทุกวัน คุณไม่มี prompt เป๊ะๆไม่ได้ท้ายสุดงานคุณก็จะออกไม่ได้ Objective ครับสำหรับอะไรสำหรับใครเพื่อใคร Additional กับ Exclude ครับ Additional ครับโดยมีลักษณะแบบกับ Exclude ครับยกเว้นหรือโดยไม่รวม
สนใจหลักสูตรดีๆ ติดต่อเราได้เลยค่ะ